อย่าเข้าข้างตัวเองค่ะ เรื่องของภาษีนะต้องเข้าข้างประเทศชาติ <laughs> ขายจริงได้ล้านหนึ่ง ราคาราชการแปดแสน ใช้ราคาที่สูงกว่าเสียภาษีค่ะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ราคาที่เท่าไหร่คะ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านนะ เคลียร์ไหมหนึ่งล้าน เอามาเปรียบเทียบกันแล้วเลือกตัวที่สูงกว่า นอกจากนี้มีการยกที่ดินให้กรรมการอีกหนึ่งแปลง ยกที่ดินให้กรรมการฟรีๆเลยหนึ่งแปลง ไม่เก็บตังค์ยกให้ฟรีๆเลยศูนย์บาท แต่ราคาเพื่อจดทะเบียนสิทธิ์แล้วก็นิติกรรมอยู่ที่เท่าไหร่คะ ห้าแสน ใช้ราคาไหนล่ะคะศูนย์บาทหรือห้าแสนเสียภาษี
ห้าแสนค่ะ
ห้าแสน ใช้ตัวที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นสรุปว่าบริษัทเนี้ยถือว่ามีรายได้ที่จะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ล่ะ คือหนึ่งล้านกับห้าแสน รวมกัน ได้เป็นล้านห้า เอาล้านห้าไปคูณกับอัตราภาษีของการขายอสังหาริมทรัพย์เสีย สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้อยู่ที่เท่าไหร่คะ สามเปอร์เซ็นต์ ของล้านห้าก็ได้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน เสียภาษีท้องถิ่นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่นห้าพัน ก็จะได้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย รวมภาษีทั้งสิ้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ นี่ก็เป็นภาษีทั้งหมดที่ จะต้องเสียนะคะ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย เนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำนวณในหนังสือนะคะ ใน ช่วงเวลานี้เดี๋ยวอาจารย์ให้ทำ แบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ ทำแล้วเดี๋ยวคนใดคนหนึ่งในห้องตอบถูกเนี่ย อาจารย์เฉลย เฉลยแล้วก็ ให้เอาแบบฝึกหัดที่ทำวันนี้ส่งใน Google Classroom นะคะ หลังจากท้ายชั่วโมงเลย ถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่เราทำนี่แหละ แล้วส่งใน Google Classroom เลยนะคะ ตรงนี้อ่าโอเค เพราะฉะนั้นไปที่แบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัด ทุกคนมีแบบฝึกหัดอยู่แล้วเนาะ เหมือนขายของออนไลน์ก็ไม่รู้ ขายของออนไลน์ อ่ะทุกคนมีแบบฝึกหัดเล่มนี้เห็นไหมคะ อ่ะเปิด เปิด เปิดเลย เปิดหน้าที่สามสิบ หน้าที่สามสิบ เปิดมาแบบฝึกหัดที่เราได้รับไปหน้าที่สามสิบ อ่ะ อาจารย์ให้ทำสี่ข้อ แต่ข้อหนึ่งกับข้อสองมาช่วยกันตอบพร้อมกันก่อน จะได้ไม่ต้องทำเยอะ ข้อหนึ่งกับข้อสองตอบพร้อมกันก่อน ส่วนข้อสามข้อสี่เดี๋ยวให้ทำในในระหว่างที่ ที่พักนี่แหละค่ะนะคะ อ่ะข้อหนึ่งข้อหนึ่ง ทุกคนเปิดแบบฝึกหัดอยู่แล้วนะคะ ข้อหนึ่ง ฐานภาษีธุรกิจเฉพาะของธนาคาร ฐานภาษีธุรกิจเฉพาะของธนาคาร ง่ายๆก็คือรายได้ของธนาคารน่ะมีอะไรบ้างล่ะไหนช่วยกันตอบซิ เดี๋ยวเขียนตอบในนี้เลยนะ เพราะเดี๋ยวท้ายชั่วโมงอาจารย์ให้ถ่ายรูปแล้วส่งใน Google Classroom เลยนะคะ ฐานภาษีของธนาคารมีอะไรบ้างหนึ่งรายได้อะ
ดอกเบี้ยค่ะ
ดอกเบี้ย สอง
ปล่อยกู้
<laughs> ก็คือดอกเบี้ยจากการปล่อยกู้ใช่ไหม สอง นอกจากดอกเบี้ยแล้วมีอะไรคะ
ค่าธรรมเนียมค่ะ
ค่าธรรมเนียม สาม
ส่วนลดค่ะ
ส่วนลดจากการจำหน่ายตั๋วเงินใช่ไหม สี่
ค่าบริการค่ะ
ค่าบริการ ห้า ห้าห้าห้า
กำไรก่อนหักรายจ่าย
กำไรอะไรเนาะกำไรอะไรเนาะ กำไรจากการ ซื้อขายตั๋วเงินกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ โอเค ก็อธิบายมานะคะ แล้วตกลงว่าเงินฝากของเราเป็นรายได้ธนาคารไหมคะ
ไม่
เป็นครับ
<laughs> เงินฝากของเราสรุปว่าเป็นรายได้ธนาคารไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะ ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น ไม่เป็น หนูภูมิใจไว้เลยนะ หนูเป็นเจ้าหนี้ธนาคารนะ
อาจารย์มีเพื่อนเข้าไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
มีเพื่อนเข้าไม่ได้ค่ะ
เพื่อนใช้ Apple ปะ
ใช่ค่ะ รออาจารย์รับ
ฮะ รอจะรับไม่เห็นเด้งเลย
ไม่ดึง
ไม่เห็นมีคนขอเข้ามานะ
เดี๋ยวลองขอเข้าใหม่ค่ะสงสัยเมื่อกี้เน็ตหลุด
แอด อ่ะ ไหนลองตอบข้อสองสิไหนลองตอบข้อสองสิ ธนาคารกรุงไทยอัตราภาษีเท่าไหร่คะ กรุงไทย อัตราภาษีเสียที่เท่าไหร่คะ เอาเร็วเอาเร็วช่วยกันตอบเร็วกรุงไทยใครมีหนังสืออยู่แล้วตอบเลย